นัตถิปรมังสุขัง สุขใดเหนือความสงบไม่มี สุขใดๆหรือจะมาเหนือความสงบ อยู่กับความสงบเย็น เข้าถึงธรรมชาติ ทำจิตใจให้ว่างว่างเข้าถึงธรรมชาติ เมื่อตอนจิตเราว่างเราก็วิจัยไปเรื่องๆไปเลย พอจิตว่างแล้วมันจะเกิดปัญญา พอมีสติแล้วปัญญามันก็เกิด ไตร่ตรองไปเรื่องๆ เรายึดมั่นถือมั่นในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เราก็คลายความยึดมั่นถือมั่นไปให้ได้ หลักคำสอนของศาสนาพุทธ สอนให้เราเลิกยึดมั่นถือมั่น ให้เราปล่อย ให้เราวาง ให้เราพอ ให้เราละให้ได้ เราพอได้ละได้ เราก็เป็นพระอยู่กับบ้านได้ เราต้องพอต้องละต้องปัดใจออกให้หมด สิ่งที่เราชอบทั้งหลาย มันเป็นกิเลส มันติดขับใจมานานแสนนาน ผมมาปฏิบัติธรรมที่เขาวังเนียงเหมือนเดิม อยู่กับความสงบเย็น ข้างนอกจะเคลื่อนไหว แต่ข้างในก็สงบเย็น จิตว่างจิตเข้าถึงธรรมชาติ จิตที่ยังไม่ฝึกที อุปมาเหมือนน้ำที่สกปรก อุปมาเหมือนโถส้วมที่สกปรก มีแต่สิ่งปฏิกูลทั้งนั้นเลย มีแต่ของเสีย เหมือนน้ำในสลัม น้ำเน่าเสีย แต่จิตที่ฝึกดีแล้วมันจะค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆคลายไปเรื่อย ค่อยๆเปลี่ยนสีจากน้ำสกปรก มาเป็นน้ำที่ใสสะอาด และก็เกิดสติเกิดปัญญา และก็เข้าถึงความสงบเย็น อยู่กับธรรมชาติ ร่างกายคนเรานี้เปรียบเหมือนกระป๋องน้ำ อุปมาเหมือนกระป๋องน้ำ ร่างกายคนเราอุปมาเหมือนกระป๋องน้ำ นี่ สังขารร่างกายเรา คำว่าสังขารร่างกายเรา อุปมาเหมือนกระป๋องน้ำ คือทุกอย่างที่จับต้องได้บนโลกใบนี้ คือสังขาร คือสิ่งปรุงแต่ง จิตใจเปรียบเหมือนน้ำในกระป๋องนี้ จิตที่ฝึกดีแล้วมันจะค่อยๆใสสะอาดเหมือนน้ำในกระป๋องนี้ เราก็ต้องฝึกมาเรื่อยๆ ทุกอย่างไม่ได้ทำเพียงแค่วันเดียว เราต้องค่อยเป็นค่อยไป ค่อยทำค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆ ทุกอย่างเราสร้างได้ด้วยตัวเอง ร่างกายคนเรามีน้ำ 70% เราอยู่ได้เพราะน้ำ น้ำเป็นสิ่งสำคัญในร่างกาย เราต้องฝึกทำจิตใจให้นิ่งสงบเย็น เข้าถึงธรรมชาติ มองธรรมชาติล้วนๆไหลไป เกิดดับตามเหตุปัจจัย ตอนนี้ผมอยู่ในลานพระอรหันต์อยู่ที่เดิม อยู่ที่ที่เคยปฏิบัติ คนเราที่ที่ไหนที่เราเคยปฏิบัติ เขาจะลากให้เราไปปฏิบัติที่นั่นเหมือนเดิมนั่นแหละ ถ้าจิตเราไม่เคยปฏิบัติที่ไหนเลย เขาก็ไม่ลากไปหรอก แต่ถ้าจิตเราในอดีตชาติเราเคยบำเพ็ญที่ไหน เขาก็จะลากเราไปบำเพ็ญที่นั่นแหละ ไปปฏิบัติที่นั่นแหละ ตอนนี้ผมปฏิบัติอยู่ที่เขาวังเนียง ผมก็คงเคยปฏิบัติที่นี่มาก่อน ผมกับหลวงปู่เอี้ยนไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไปได้ยินชื่อมาจากอุดรบ้านผือ ว่าหลวงปู่เอี้ยนนี่เป็นหนึ่งเดียวของพัทลุง ให้มาที่นี่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อาจจะเคยเป็นศิษย์ร่วมอาจารย์กันมาหลายภพหลายชาติแล้ว เคยร่วมปฏิบัติร่วมกัน หลายภพหลายชาติแล้ว เคยต่อสู้กิเลสกันมา หลายภพหลายชาติแล้ว การประพฤติ การต่อสู้กิเลส ประพฤติพรหมจรรย์ นี้มันไม่ใช่ของง่ายนะครับ เขาวังเนียง ให้อะไรผมมากกว่าที่คิด ให้จิตใจมันสงบเย็นได้ดูตัวเองได้สอนตัวเอง เข้าถึงธรรมชาติมีต้นไม้เป็นเพื่อน หายใจเข้าออกซิเจน เป็นอากาศดีหายใจออกเป็นของเสียออกไปร่างกาย ให้ความชื่นใจอยู่กับความสงบเย็น มีความสุขเสียงจิ้งจกทักแล้วว่าจริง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  คืนวันเสาร์แบบนี้ถ้าเป็นชีวิตฆราวาส เขาก็บูชาเรื่องกามอารมณ์เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่ว่าความสุขที่สุดยอดที่สุดแล้วของชาวโลกของทางโลก เพราะเราทำแบบนี้มาหลายภพหลายชาติแล้ว เรากินกามเกียรติมานับภพนับชาติไม่ถูกแล้ว เกิดตายมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว กระดูกกองเท่าภูเขา แต่ไม่เกิดปัญญา พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้อย่างนั้น ผมไม่ได้พูดเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เราเกิดตายกระดูกกองเท่าภูเขาแล้ว แต่ยังไม่เกิดปัญญากัน น้ำตาแห่งการพลัดพรากจากบุคคลหรือสิ่งของซึ่งเป็นที่รัก มันมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เสียอีก คนที่มาปฏิบัติธรรม มันต้องเห็นภัยของวัฏฏะสงสาร การเวียนว่ายตายเกิด เห็นภัยของสังสารวัฏนี้ เห็นถึงโทษของการเวียนว่ายตายเกิด การมารู้จักมารักมาพลัดพราก มันเป็นทุกข์แค่ไหน ภัยของวัฏฏะสงสาร คือชาตินี้เราเกิดมาเป็นมนุษย์ ชาติหน้าเราไม่รู้จะเกิดไปเป็นอะไร เราจะพบพระพุทธศาสนาอีกหรือเปล่า ก็ไม่รู้ เห็นถึงการใช้กรรมในนรก การเสพสุขแดนสวรรค์ การเวียนว่ายตายเกิดเพราะอวิชชาครอบงำ ความไม่รู้เท่าทัน โมหะความลุ่มหลง ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน นับภพนับชาติไม่ถูก นี่คือการเห็นภัยของวัฏฏะสงสาร การเวียนว่ายตายเกิด เพราะมันไม่ใช่มีแค่ลูกแค่หลาน แค่ทรัพย์สมบัติ แค่ที่ดินที่นา ที่ดินติดถนนสวยๆ มีแค่ตึกอาคารบ้านไม้เรือนไทยสวยๆ มันไม่ใช่มีแค่นั้น ไม่ใช่มีแค่เงินทองแหวนเพชรพลอยอัญมณี มันไม่ใช่มีแค่นั้น ชีวิตความสุขของทางโลกมันมีแค่นั้นจริงๆ มันคิดว่าชีวิตมีเพียงชาตินี้ชาติเดียว และมันไม่คิดว่าคนเรานี่มันต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่เป็นท่ามกลางและก็เสื่อมสลายดับไปในที่สุด ร่างกายนี้มันไม่ใช่ของเรา เขาให้ยืมมาใช้ชั่วคราว เขาไม่ได้ให้พ้น เดี๋ยวมันก็ต้องคืนกลับสู่ธรรมชาติดังเดิม ชีวิตต้องเห็นโทษของสังสารวัฏ โทษของการที่ได้เกิดมารักมารู้จักแล้วก็พลัดพรากแล้วก็เป็นทุกข์ ใครอายุยืนอย่าดีใจอะไรมากมายนะ ถ้าอายุยืนแล้วมีความยึดมั่นถือมั่นเยอะ มันก็เป็นทุกข์เยอะ เพราะต้องสูญเสียบุคคลที่เราเป็นที่รักอีกสักกี่คนล่ะ ที่เราต้องร้องไห้จากการพลัดพราก บุคคลที่เรารัก กี่คนล่ะ เอาสมมุติว่าเราอยู่ได้อายุ100 ปีเอา เราต้องเห็นการล้มหายตายจาก เราต้องไปงานศพใคร นับไม่ถ้วน ร้องไห้แล้วร้องไห้อีก นับไม่ถ้วนกับการสูญเสีย คนที่เรารัก ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้ พระ เปรียบเสมือนหมอ ธรรมะ เปรียบเสมือนยารักษาโรค ผู้ที่จิ้งจกทักอีกแล้วว่าจริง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  พูดอีกก็ถูกอีก คนที่นักแสวงหานักล่าอาจารย์นักแสวงหาอาจารย์แค่ไหนหาว่าพระที่นั่นดีแค่ไหนดีแค่ไหน หาอาจารย์ดีแค่ไหน เราไปหาพระก็เหมือนหาหมอนั่นแหละ พระก็ไม่มีอะไรให้เรามากมายหรอก พระก็ไม่มีตังค์ถ้าเป็นพระจริงๆนะพระปฏิบัติจริงๆนะครับ เขาก็ไม่ได้มีตังค์ยื่นให้เราหรอกเขาก็ให้ธรรมะเรามานั่นแหละ เราก็ได้เห็นปฏิปทาของท่าน ให้ธรรมะมันก็คือยารักษาโรค ถ้าให้มาแล้ว เราไม่เอาไปรับประทานเราไม่เอาพระธรรมไปปฏิบัติ เราก็ไม่พ้นทุกข์ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคเบาหวาน โรคเอดส์ โรคโควิด -19 โรคอะไรต่างๆโรคไตหมอยังมีการรักษาได้ แต่โรคที่รักษายังไงก็รักษาไม่หายสักที หลายภพหลายชาติแล้วก็คือโรคกิเลสตัณหานี่เอง โรคความยึดมั่นถือมั่นนี่เอง หลายภพหลายชาติแล้ว ที่เรายึดมั่นถือมั่นกันมาอย่างนี้ เราเป็นอย่างนี้นั่นแหละ เราเกิดมาจากท้องแม่ เราพบเราเจออะไรเราก็ยินดีเราชอบใจ ยึดมั่นถือมั่นกันมา เป็นเจ้าของ อะไรก็ตามที่เรายึดมั่นว่าเป็นของเราเราก็เป็นทุกข์หมดเลยนั่นแหละ พอสิ่งเหล่านั้นมันเปลี่ยนแปลงไปวันไหน เราก็เป็นทุกข์เลย เราเกิดจากท้องแม่เราพอใจสิ่งใดเราก็ยินดีสิ่งนั้น เมื่อเราไม่พอใจสิ่งใดเราก็ไม่ยินดีกับสิ่งนั้น ชีวิตคนเรานี้ มันไม่ได้ให้มานาน คนบางคนทำงานจนเกิน การรักษาสุขภาพ ลืมคำนึงถึงสุขภาพ ทำงานหาเงินเยอะๆเพราะคิดว่ามีเงินแล้วจะพ้นทุกข์ แต่จริงๆแล้วหารู้ไหมว่า มีเงินนั่นแหละ คือตัวทุกข์ ถ้ามีเยอะแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นเยอะ มันก็คือตัวทุกข์ มีเงินมันไม่ได้พ้นทุกข์ เพราะมันพ้นทุกข์กับธรรมะ กับหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มันช่วยเราพ้นทุกข์ คนจนคิดว่ารวยแล้วจะพ้นทุกข์ แต่หารู้ไหมว่าคนรวยก็ทุกข์กว่าคนจนซะอีก เคยดูนิทานในครั้งพุทธกาลหรือเปล่าที่เศรษฐีอิจฉาขอทาน เศรษฐีมีคฤหาสน์มีบ้านหลังใหญ่โตมโหฬารมีเงินมีทองใช้ชาตินี้ยังไงก็ไม่หมดแล้ว แต่กลับอิจฉาขอทานที่นั่งขอทานอยู่ ได้กินข้าววันละมื้อ นั่งยิ้มนั่งหัวเราะชอบใจมีความสุข อารมณ์ดี โอ้ย รอดตายไปอีกหนึ่งมื้อ ชีวิตเรา แค่นั้นเองครับ ความสุขของขอทาน แค่กินข้าวรอดตายวันต่อวัน แต่เศรษฐีมีโอ้ย บ้านกู รถกู เมียกู ลูกกู ที่ดินกู สร้อยคอแหวนเพชรอะไรของกูหมด ลูกแย่งสมบัติกันอีก ธุรกิจกูอีกมากมาย วุ่นวายไปหมดเลย พอชีวิตเศรษฐีบั้นปลายใกล้ๆจะตายแล้ว แล้วของกูเหล่านี้ล่ะ ใครจะสืบทอด ทุกข์มากเลย ยึดมั่นถือมั่นมากเลย นั่นนะครับ ถ้าไม่ได้มีธรรมะเป็นที่พึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจก็เป็นทุกข์ ผมนี่เคยตาบอดมาก่อน ตอนตาบอดสนิทเกือบสนิทแล้ว แย่มากแล้ว ใครมาเยี่ยมผมกี่คนกี่คน เขาก็มองว่า ดูหน้าตาเหมือนคนไม่ทุกข์อะไรเลยอ่ะ ก็ผมเข้าใจชีวิตว่าตอนนี้ผมอยู่ในหมวดของการเจ็บไข้ได้ป่วย มันเป็นเรื่องธรรมดา ผมใช้ชีวิตมาคุ้มแล้ว ก่อนสายตาผมจะเสียเนี่ย ผมเกิดมาใช้ชีวิตมาคุ้มแล้ว และผมมาสายตาเสียตอนอายุ 21 ย่าง 22 นั่นแหละครับ พอหมวดเกิดมาได้ท่องเที่ยวโลกใบนี้ใช้ชีวิตมาอย่างคุ้มค่าแล้ว การเกิดสิ่งต่อไปก็คือการก็แก่ชราการเวลามันก็กลืนกินไป สิ่งที่เราต้องเจอต่อไปก็คือพยาธิ คือความเจ็บไข้ได้ป่วย นั่นแหละครับ ผมอยู่ในหมวดของความเจ็บไข้ได้ป่วย สิ่งที่ตามมาทีหลังก็คือมรณะ คือความตาย นี่ไงครับ เวลาผมบำเพ็ญเนี่ย ผมจะหายใจเข้าว่าเกิด หายใจออกว่าตาย จิตใจมันก็เข้มแข็ง ความกลัวตายมันก็ลดน้อยลงไป แม้กระทั่งบางวันเดินเหยียบงู งูมันก็ไม่กัดผม บางวันเดินงูมาแผ่อยู่ตรงหน้า มันก็ไม่กัดผม ความกลัวงู ความกลัวผี ความกลัวสัตว์ร้ายบนเขา มันก็น้อยลง จิตใจเราจะเข้มแข็งขึ้น ละอัตตาละตัวตน ทุกๆเวทนาไม่ใช่กู ทุกๆความรู้สึก ไม่ใช่กู ไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่น ได้สักอย่าง ปัจจุบันก็ไม่มีทุกอย่างว่างเปล่า ทำจิตให้เข้าถึงธรรมชาติ ทำจิตให้สงบเย็นอยู่กับความสงบเย็นและจะเข้าถึงความสงบเย็น อย่าไปเป็นเลย คนรวยอย่าไปเป็นเลยเศรษฐี จะรวยมากแค่ไหนก็เบียดเบียนผู้อื่นทั้งนั้น อย่าคิดจะรวยเลย อยู่ให้รวยความสุข อยู่ให้รวยสุขภาพที่แข็งแรงดีกว่า อยู่ให้รวยมิตรกัลยาณมิตรเพื่อนพ้องดีกว่า อยู่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ อยู่ไม่มีหนี้สินก็พอแล้วชีวิตวันต่อวันทำวันนี้ให้ดีที่สุด อยู่กับปัจจุบันธรรม อย่าไปคำนึงหลายวันให้ปวดหัว เพราะวันนี้ยังไม่แน่เลย แล้วจะคิดอะไรมากอ่ะ วันต่อวันสุขก็อยู่กับเราไม่นาน ทุกข์ก็อยู่กับเราไม่นาน เพื่อนญาติมิตร หรือว่าแฟนหรือว่าลูกอะไรทุกอย่างมันก็อยู่กับเราไม่นาน มันไม่มีอะไรจีรังหน้าที่การงานต่างๆ มันก็อยู่กับเราไม่นาน คืนวันเสาร์เนี่ย ถือว่าเป็นวันที่ผมมีความสุขที่สุดในสัปดาห์ เพราะว่าผมได้มาขึ้นมาปฏิบัติธรรม ขึ้นมาบำเพ็ญเจริญจิตตภาวนาดูจิตดูใจตัวเอง อยู่กับความสงบเย็น อยู่กับความว่างเปล่า อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับความสุขเหมือนนิเขปบทที่ผมได้ยกไว้เบื้องต้นแล้วว่า นัตถิปรมังสุขขัง สุขใดเหนือความสงบไม่มี สุขใดจะมาเหนือความสงบไม่มีแน่นอน ทางโลกเขาบูชาแค่เรื่องกามารมณ์ ทางธรรมบูชาเรื่องความสุข ความว่างเปล่า ความสันติ อยู่กับธรรมชาติ ทำจิตให้เหมือนกับว่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตเรา เราจะได้ไม่ประมาทในการทำความดี ดีเพื่อดี ดีก็ไม่ยึดติดอะไรเลย